น่ะพูดกับอู๊ดอยู่เมื่อกี้เนี่ยก่อนจะถึงเนี่ย
พี่อู๊ดขนลุกเลยนะ <laughs> พี่อู๊ดขนลุกเลยนะครับผม
คราวที่แล้วผมก็ขนลุก
ลุกเลย
ครับ
ตอนที่ปู่ ที่ แม่เบิกทรัพย์ให้ขอกับปู่แล้วปู่บอกว่าปู่ให้ ผมก็ขนลุกอย่างนี้เลยสองข้างแบบลุกข้าง
ครับ ครับ
มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
เฮ้ยมาคราวนั้นเพิ่นให้18
มันสัมผัสได้แบบแล้วแต่คนเลยนะ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อเนาะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
เลขจะออกมาตัว
อัน
ค่ะ
เดียวกันแม่ขนลุกเลยอ่ะ
ชื่อ พี่อะไรครับ
พี่วุฒิครับพี่วุฒิ
พี่อู๊ดวันนี้มาขอ
โอ้เออปู่เมตตา
ขอโชค
แนวทางปู่กับย่าเนาะครับผม
ค่ะ มารอบที่สองแล้วเนาะค่ะ
ครับ
รอบที่สอง
อืม
ดูสิแม่ขนหัวลุกอยู่เลย
อืม
โอ้
ครับผม ปรากฏว่ามาจุดธูปขอปู่ขอย่า ปรากฏว่าเลขออกมาตัวเดียวกัน
คือจุดธูปสองอันแม่นบ่ค่ะ
อืมของคุณแม่จุด ธูปหนึ่งแล้วก็ของพี่อู๊ดจุดอีกดอกหนึ่งแต่ปรากฏว่าเลขออกมาตรงกันนะครับผม
อันหนึ่ง สลับตำแหน่งบ่พี่นิว
ไม่สลับ
สลับ
ไม่สลับ 718
เลยตรงกันเป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลย
เลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเชื่อดูแม่ยังขนลุกไม่หายอยู่เลย
ครับ ครับ
อยากเชื่อเหมือนกัน
โอ้ปู่ประทานโชคลาภให้แล้วลูกจะได้มาช่วยสร้างลานนี่แหละปู่เอ้ย
ครับ
สร้างลานธรรม
นี่พี่อู๊ดเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับ
ราชบุร
ราชบุรี
ี
เดินมาจากราชบุรีเพื่อมาขอ ครับผม
ขอโชคกับปู่กับย่า
ตั้งใจอยากจะมาทำบุญนี่แหละ สร้างลานธรรม
อืม ครับ
ถ้ามีโอกาส ก็จะมาทำมาสร้างเรื่อยๆ
เลยบอกว่าแม่มีแรงมีแข้งมีขาเดินไหวพาแม่ไปเถอะทำบุญที่ไหนแม่ก็ไป
มาขอโชคกับปู่ถ้าปู่ให้โชคใหญ่ก็จะมาทำบุญเยอะ
แม่ไปสุดหมดแล้ว เชียงใหม่เชียงรายไปหมด
อืม ครับ
ๆเพราะว่าก็อยาก
พะเยาน่านอะไรไปมาหมดเลย
ให้ทุกคนได้
ได้มาไปทำบุญตอนแก่นี่แหละตอนเกษียณ
ปฏิบัติธรรมนะมัน
ครับ
แล้วเนี่ย
ทำแล้วมันได้จริงๆมันได้ความรู้สึกที่ดีได้
ตอนนี้ก็ 81 แล้ว เดินสายทำบุญอยู่
สุขภาพที่ดีจิตใจที่ดีงาม
เขาบอกไม่น่าเชื่อเลยคุณแม่
ครับ
ใครทำได้ยิ่งดี
81ยังเดินตัวตรงนี้เลยนะ
ทำ
เมื่อวานพวกครู
เรียกว่าอะไร
ที่ขอนแก่นนะเนาะ
ทำดีอ่ะ
เขามานั่ง
ไม่เสียหายหรอกทำดีไปเถอะ
กินข้าวกินอะไรด้วย
อืมครับ
อย่าไปคิดว่าคนอื่นต้องเห็น
ไม่น่าเชื่อคุณแม่ทำไม
ครับ
สิ่งที่มองไม่เห็นเขาเห็นเราเอง
คุณแม่แข็งแรงนั่นน่ะ
อืมครับ
แข็งแรงมากๆเลย
คือพี่อู๊ดนี่เคยถูกกับปู่กับย่าใช่ไหมครับ
เดินอยู่ก็ไม่แรงทำงานช่วยลูกถางป่าถางอะไรเงี้ยนะ
ปู่กับย่านี่ครับ
ครับ
ยังเลยนะผมมาเพราะว่าแม่ถูก
เมื่อไอ้อะไรนะเขาว่าเส้นไหลติด
อ๋อแม่ถูกแต่พี่อู๊ด
ใช่ไหม
พาแม่มาคราวที่
ไม่เคยถูก
ดึงผ้าห่มก็ไม่
แล้ว
ครับผม
ไหวดึงผ้าห่มมาดึงไม่ได้ไม่มีแรง
แล้วก็ มาคราวนี้ก็เลยมาขอปู่บ้าง
ดีตรงเนี้
เดี๋ยวปู่จะให้
ครับผม
ย
โชคลาภ
ครับ
พอยื่นไปจับเนี่ยมันตึงเจ็บ
แล้วก็มาถามเรื่องลูกปู่ก็แนะนำแล้วก็ปู่ก็ให้ของดีให้ตะกรุด
แต่แล้วไงรู้ไหม
ของหลวงพ่อ
ครับ ครับ
ปลาอีโต้ได้
บอกว่าให้ติดตัว
ครับ
ถางป่าข้างบ้านลูก
แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ป่ากระถิน
ก็ตั้งใจมาอีก
ถางหญ้า กับพื้นนี่แม่เอาไปมีดเนี่ย
อืม ถ้าเกิด
ขอนะ
ถูกงวดนี้พี่อู๊ดก็จะมาช่วยปู่สร้างใช่ไหมครับ
เฉาะ เน่ามันออกเลย
จะมาเลยครับ
ทำอยู่ 2 วัน
อืมครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับผมตัวเลข
อ้าว น้อย พี่แม่
ธูป ที่คุณแม่กับพี่อู๊ดจุด
หัวไหล่แม่หายปวดแล้วอ่ะ
บังเอิญตรงกัน3ตัวตรงไม่ได้สลับตำแหน่งเลยนะครับ
ซึ่ง
FC
ทำงานออกกำลังยืด
718 นะครับผม ครับผมเป็นเรื่องเหลือเชื่อเลยนะครับผม
มันเคลื่อน
718
เคลื่อนกลับ
ก่อนมานี่พี่อู๊ดได้ฝันหยังบ่ค่ะได้ฝันเกี่ยวปู่ย่าบ่ค่ะ
เมื่อคืนไม่ได้ฝัน
ไม่ค่อยฝันนะจำไม่ได้แต่ว่า ไม่รู้สิแต่ว่ายังไงก็ต้องมา
มีแต่ตั้งใจว่าจะมา
มีแต่ตั้งใจจะมาอย่างเดียว
อืมครับ
ไม่ได้คิดอะไรคิดแต่ว่า
มีความตั้งใจจะมาหาปู่
ต้องมาทำให้สำเร็จว่า แม่เขาต้องการไปที่ไหนหรือว่าเขา อยากไปทำบุญที่ไหนก็บนไว้
ครับ
เขาขอไว้ก็พาแกมา
อืม
เป็นนี่มากกว่าเขาเรียกว่าเป็นสาย
โอ้ยถ้าออกตัวนี้ดังเลยแหละ
เป็นพาหะให้แม่
ครับ
อยากไปที่ไหน
ครับ
ขอได้ทำบุญแค่นั้น
อืมครับ
ขอปู่ไปซ่อมรถ10,000 กว่าบาทเนี่ย
คุณแม่ฝันดีบ่ค่ะ
แม่ตั้งมาแต่ของผมนอนมาเลยนะ
อืมอีก <chuckles> ของคุณแม่ตั้งของพี่อู๊ดนอน <chuckles>
เมื่อคืนวานนะแม่ฝันได้แต่ทำของทำบุญ
นอนมาเลยนะ
เออ
ครับ
แต่เมื่อคืนไม่ได้
นี่เด้แม่ฝันดี
ขอให้
ฝันตั้งใจจะมาหาปู่อย่างเดียว
อืม
ถูก
ครับ
ขอให้ FC ทุกคน ได้โชคดีเหมือนกันอะไรเงี้ยจะได้แบบตั้งใจมาร่วมกัน
แล้วตั้งใจมาขอปู่ด้วยนะยังพูดกับลูกมาในรถเลย
ร่วมสร้างที่นี่
อืมครับตั้งใจมาขอปู่ แล้วเลขออกมา
ตั้ง แม่
เราก็ไม่ได้ว่าใครที่สัมผัสได้แต่
ครับ
เขาบอกว่า
มันก็มีเซนส์อยู่
ครับ
เวลาไปที่ไหน
ไปกับจากแม่เบิกทรัพย์ไปแล้วก็ไปหาแม่หอมหวนใช่ไหม ปู่ตาให้18
อืมครับ
คราวที่แล้วที่มา
เดี๋ยวได้คงมีโอกาสได้มาอีกถ้าถึงก็เดี๋ยวจะโทรหา
ครับ
โอ้ถูก3ตัวมาแน่
น้องทางนี้เลย
ครับผม
จะได้มาร่วมทำแล้วก็จะชักชวน
ครับ
ถูก3ตัวแล้วแม่มาแน่ๆ
พรรคพวกเพื่อนฝูงหรือพี่น้องที่ใครอยากจะร่วมบุญ
ครับ
ร่วมทำกุศลด้วยกันก็
ครับ
ได้แนะนำกันมา
ยายอยู่ที่ไหนล่ะ
อืมครับ
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรี โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ระยะทาง
เดี๋ยว
กันก็ได้
ก็จะได้มาร่วม
ค่ะ
มาร่วมสร้างด้วยกันเผื่อมีโอกาส
สร้างด้วย
อืม
ได้มา พบกะร่วมบุญกัน
ครับ
แม่ก็ดีใจค่ะขนลุกขนลุกสงสัยปู่จะให้
ครับ อืม ปู่จะให้
เพราะว่าตั้งใจมาแล้วบอกลูกมาขอปู่นะตั้งใจมาขอปู่นะ
ครับ
ค่ะ
จะได้มาร่วมสร้างมา
ครับ
ให้ลูก ได้ปลดหนี้ปลดสินได้ซ่อมรถซ่อมลาก็บอกตรงๆนี่แหละ
ครับ
ขอท่าน ที่จะเข้ามายังพูดกับอุ๊ดอยู่อุ๊ดแม่จะไปขอกับปู่ด้วยก็ถ้าเจอเบิกทรัพย์ก็ขอเบิกทรัพย์ขอกับปู่นั่นแหละเผื่อปู่ลงเบิกทรัพย์ใช่ไหม
อืม ครับ
เลยว่า ขอไม่อยู่ให้มานี่เอ้ามาก็มา
<chuckles>
มาขอกับตัวอย่างเงี้ยดี
อืมครับ
ดี
ก่อนมานี่แม่ฝันหยังบ่ค่ะ
เมื่อคืนแม่ไม่ฝันแต่ว่าแม่มีความตั้งใจว่าจะมาหานะ
อืม ค่ะ
มันระวังตัวจะตื่นไง
ครับ
ทีแรกกะว่าจะมาตี 5มันดึกไปก็6 โมงก็ได้แต่ว่า
ครับ
ได้เดินทางสบายๆ
ครับ งวดก่อนแม่ได้กับแม่เบิกทรัพย์ไหมครับ43
เข้าก่อนนี้ถูกเลขอะไรเนาะนานมาแล้วก็เอาเงินมาถวายเขานั้นแหละคือถูกแล้วก็มาเมื่อคราวที่แล้วนะ
อืม ครับ
ค่ะ
จำไม่ได้เลขอะไรเนาะถูกตอนนั้น
แต่ว่าคุณแม่ก็ได้โชคมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ได้เรื่อยๆแต่มาหยุดตั้งแต่ปีใหม่มาเนี้ยไม่ถูกมกรากุมภาเนี่ยแม่ยังไม่ถูก ผิดแต้มเดียวแต้มเดียว
อืมครับอันนี้คุณแม่ก็ตั้งใจมาขอเองเลยใช่ไหมครับ
วันนี้ตั้งใจมาขอ3ตัวปู่นะเลยว่าอย่างเงี้ยไม่งั้นมัน
อืมครับ
ผมก็ไม่ถูก
ไม่พอมาเพราะว่าต้องใช้เงินเยอะเดินทางทีแม่อย่างน้อยๆต้อง20,000
เพราะว่าไกลเนาะค่ะแม่
ครับ
ค่าน้ำมันค่าแก๊สค่ากินค่าทำบุญก็ทำบุญมาหลายวัด
10 กว่าปีไม่เคยถูก
เมื่อวานนี้ก็ไปกาฬสินธุ์มา2วัด
จะมาเริ่ม
ครับ
แล้วก็ไปถวายสังฆทานที่วัดที่ขอนแก่นวัดป่านั่นอีก
ครับ
แล้วก็ตั้งใจมานี่แล้วก็จะไปหาปู่ตา
ครับคุณแม่ได้อธิษฐานให้ตัวเลขนี้ตรงกันกับของลูกชายหรือเปล่าครับ
ไม่ได้อธิษฐาน
ครับก็จุดขอปู่ปกติ
ต่างคนต่างขอก็ยังพูดกันว่าต่างคนต่างขอนะดวงใครดวงมันก็พูดอย่างนี้
ครับ
อืมค่ะ
ปรากฏว่าเลขออกมาเลขตรงกัน3ตัวตรงเลย718ของลูกก็ได้718โอ้โห
แล้วไม่สลับตำแหน่งด้วยนะ
ปู่ตั้งใจ ครับไม่สลับตำแหน่งด้วยครับผมตรงกัน
เนี่ยแปลกมากดู
ค่ะแปลกมากเลย
ขนหัวยังลุกอยู่
ขนลุกเลยผมยังขนลุกเลยเนี่ยตรงกัน3ตัวเป๊ะเลย
มันไม่เคยมีนะไม่เคยมีจริงๆปู่จะให้เนี่ย
ครับ อืม
ดูเกินไปแล้วแม่ไปคำชะโนดอ่ะแม่ก็ไป ซื้อองค์พญานาค
ครับผมเคยเห็นเจ้าอยู่ใน
จำลององค์ใหญ่เนาะ
ค่ะ
ก็สูงขนาดนี้แหละ
ครับ
องค์ใหญ่แล้วเขาบอกว่าให้เอาไปบูชาที่บ้านได้แม่ก็เอามาบูชาที่บ้านแล้วแม่ถวายน้ำอยู่ตลอดไม่ขาดนะ
ครับ
ค่ะ
องค์ปู่ศรีสุโธนี่แหละ ถวายท่านก็ไหว้ท่าน
อืม ครับ
แต่น้ำจะไม่ให้ขาดนะบอกถ้ายายไม่อยู่ก็ให้หลาน ไปนั่นเปลี่ยนให้
ครับ
โอ้ดีใจจนขนหัวลุก
ครับดีใจเนาะแม่ครับถ้าถูกตัวนี้คุณแม่จะกลับมาทำบุญกับปู่อีกไหมครับ
กลับมา
718นี่นะแม่ ครับ
แน่ๆแล้วก็จะซื้อตัวเดียวนี่แหละ
อืม
ไม่ซื้อตัวอื่น
อืมครับ
แต่เลขประจำดวงแม่19นะ519เลขประจำดวง
แม่ไปเรียกประจำดวง ครับ
519
ครับ
เคยถูก3ตัวแหละ519
519นี่ใช่ไหมครับอืมครับ
เคยถูก 3ตัว
มันเคยออก3ตัว
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ
ค่ะโชคัดีค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่คร บ FC ไปดูเลขธูปที่คุณแม่ นะครับจุดไว้ตรงกันนะครับผม2ธูปเลขตัวเดียวกันนะครับอันนี้
ค่ะอันนี้คือของคุณแม่นะคะ
ของคุณแม่นะครับผม
จุดไว้คนละที่เหมือนกันนะคะนี่
จุดคนละที่นะครับผมธูปคนละดอกแต่ตัวเลขตรงกันไม่สลับตำแหน่ง718
ค่ะ ของคุณแม่ตั้งไว้นะคะแต่ว่าของพี่อีท
นี่ของคุณแม่นะครับผม
เขาก็บอกแม่ก็ยี่อย่างยี่หยันอยู่นะ
เนาะค่ะ ของพี่อีทจะจุดบน
คนละใบก็ได้แม่
เอาคนละใบไหมมันมีชุด 2ใบ
อันนี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรอิฐเหรอ
718นี่อันนี้ของ
แต่ว่ามันล้ม
นี่นะครับผม
แต่ว่าเลขก็ยังสวยงามนะคะ
นี่ของพี่อีทนะครับผม718ตรงกัน3ตัวตรงนะครับ FC ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม นี่นะครับ718อันนี้ของพี่ อันนี้ของพี่อุ๊ดนะครับผมตรงกับของคุณแม่3ตัวตรงเลยนะครับผมคุณแม่ก็เดินทางมาจากสระบุรีนะครับผมมาขอปู่ดงงูเหลือมนะครับ FC ครับ
แม่เป็นคนที่ชอบ
ก็เป็นแนวทางนะครับผมที่
รำอ่ะ
เลขธูปออกมาคุณแม่กับ
ตั้งแต่เด็กมาเลย
พี่อู๊ดนี่ตรงกันเลยนะครับ FC ครับ718
รำไปแต่ละ
นะครับผมเป็นเรื่อง
รำขาย
ไม่บังเอิญนะครับผมตรงกัน3ตัวตรงนะครับผม
สมัยนั้นที่สมัย
สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ